สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ให้หัวข้อว่าถึงเชิดชูเมกา อย่าด่าจีน ก่อนวีนจีน เหล่าตีหมวยดูด้วยหนา ว่าอากงอาม่ามาจากไหน ถ้ายังมีท่อนยีนจีนปนไทย ขออย่าได้หยิบเชื้อชาติมาฟาดฟัน พอขวาติงเมกา ว่าแทรกแซง ซ้ายดันแดกแหกจีนบ้างช่างหน้าขัน รักพ่อจึงพึงพ่อลิ้มอย่าทิ่มกัน ลูกหลานจีนกันทั้งนั้นณท่านนา อยากจะอยู่คนละฟาก ไม่อยากคล้าย เข้าข้างซ้ายเพราะคงอายถ้าเป็นขวา เข้ากลุ่มหนุ่มเพราะหนีกลุ่มคนชรา อยากชื่อว่าหัวก้าวหน้าจึงกล้าเลว กลัวเป็นดียอการันเพื่อนหมั่นไส้ ขอเป็นไพร่เลวจันไร ใจแหลกเหลว โปรยกระดาษสาดสีใส่จุดไฟเปลว ร้องเย้ยวเย้ยวพ่นคำถ่อยปล่อยเพื่อนเหล่า ชอบสินค้าจากเมกาไม่ว่าหรอก แต่อย่าให้ใครหลอกจนโง่เขลา ช่วยไปหาคันช่องมาส่องเงา ใต้ผมเผ้าย้อมสีทองมองเห็นอะไร อาจมองเห็นความตาตีหน้าตีหมวย ผิวขาวราวหยวกกล้วยสวยสดใส ไร้กระฝ้าหน้าผุดผ่องเป็นยองใย ของเลือดจีนปนไทยใช่ไหมนา รับเงินใครจริงหรือไม่ ให้กล้าบอก อย่าย้อนยอก เลี่ยงหลอกล่อต่อเลยหนา อย่าโยงเรื่องที่ไม่เกี่ยวเหนี่ยวเข้ามา ถึงเชิดชูเมกาอย่าด่าจีน คนรู้การรู้งานการประเทศ ไม่หาเหตุพาเพลียพาเสียศีล อาจจะเกิดความเสียหาย เมื่อป่ายปีน อย่าหาเรื่องกวนวีนตีนมังกร